ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ ก็พอดีว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การยกฐานะขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.นี่นะครับ ขึ้นเป็นเทศบาลตำบลนะฮะเนื่องจากว่า ก็มีเขาเรียกว่ามีนโยบาย หรือว่ามีหนังสือสั่งการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2000 น่าจะประมาณ 2560 หรือ 62 นะฮะ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนี่นะอาจจะมีแนวคิดนะครับในเรื่องการ ที่จะไม่ให้มีอบต.แล้วนะ ไม่ให้มีองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วนะครับ ก็เหมือนกับสมัยก่อนนี่นะฮะที่ เขามี สภาตำบลนะครับ หรือว่าสุขาภิบาลอย่างนี้นะฮะ ก็มีการ ออกตราเป็นพระราชบัญญัตินะครับในการที่จะยกฐานะจากสุขาภิบาลนะเป็นเทศบาลนะครับหรือว่า เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีชื่ออย่างอื่นนะครับโดยการตรา พระราชบัญญัติจัดตั้งขึ้นมานะครับ ก็มีแต่ก่อนก็มีสภาตำบลนะสภาตำบลก็ ตัวแทนผู้บริหารนะครับหรือว่า หัวหน้าของสภาตำบลเขาก็จะเรียกว่า ประธานกรรมการบริหารส่วนตำบลนะครับก็จะมีแพทย์ประจำตำบลนะครับโดย มีกำนันมีอะไรนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็มีการตราพระราชบัญญัตินะครับเป็นกฎหมาย หลักนะครับพระราชบัญญัติก็เทียบเท่ากับประมวลกฎหมายนะ ก็ตราพระราชบัญญัติขึ้นมาเป็น จะมี ตั้งแต่เทศบาลเทศบาลเขามีมาตั้งแต่พ.ศ. 2496 นะครับเรื่องเทศบาลนะก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆรู้สึกว่าฉบับปัจจุบันก็จะประมาณฉบับที่ 13 ถึง 14 แล้วนะไม่แน่ใจ แล้วก็มี พระราชบัญญัติจัดตั้งนะครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ การปกครองก็จะมีท้องถิ่นก็จะมีกรุงเทพมหานครนะครับก็ถือว่าเป็นการปกครอง ท้องถิ่นนะฮะ มีการกระจายอำนาจนะครับเป็นท้องถิ่นเมืองพัทยาเนี่ยก็เป็นท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีอบต.มีเทศบาล แล้วก็เมื่อวานก็ได้มีคนโทรศัพท์เข้ามาสอบถามว่า จากนี้ต่อไปเนี่ย แต่ก่อนเขามีสภาตำบลเขาก็พากันยกฐานะนะครับเปลี่ยนแปลงให้มาเป็นอบต.ทั้งหมดนะ บางที่ที่มันใหญ่มาจากสุขาภิบาลก็เป็นเทศบาลมันก็จะมี สองอย่างที่ไม่ใช่เมืองพัทยากับกรุงเทพนะเขาก็จะเป็น อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลกับเทศบาล นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็จะมีการ ในอบตนะในพระราชบัญญัติจัดตั้งอบตเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอบตไหนนะองค์การบริหารส่วนตำบลไหนมีความสามารถ มีความต้องการที่จะยกฐานะเป็นเทศบาลก็ได้นะครับโดยเขาจะ ดูประชากรนะครับดูจำนวนประชากรดูจำนวนงบประมาณ นะครับดูจำนวนความพร้อมนะมีการทำประชาคม เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับ แต่ก่อนอบตเขาจะมี เขาเรียกว่าอบตเนี่ย เขาจะมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนของทุกหมู่บ้านเข้ามา เป็นตัวแทนก็คือสอบตหรือสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลหมู่บ้านละ2คนนะครับ หมู่บ้านละ2คนโดยการเลือกจาก พี่น้องชาวบ้านของหมู่บ้านนั้นๆให้เข้ามาเป็นตัวแทน นะครับหลังจากนั้นเนี่ย กฎหมายใหม่นะครับเขามาเขาก็ลดเหลือนะฮะอบตเหลือสมาชิกเหลือแค่คนเดียว เพราะอะไร ถ้าผมเดาไม่ผิดคาดไม่ผิดก็คือเรื่องงบประมาณนะครับเรื่องค่างบประมาณในการ ตัดงบประมาณค่าตอบแทนนะครับ ดังนั้นทีนี้ยังไงต่อ เขาก็จะเอางบประมาณในเรื่องค่าตอบแทน ตัวแทนพี่น้องชาวบ้านเนี่ย นะครับก็จะตัดลงทีนี้เป็นถ้ายกเป็นเทศบาลนะ ในตำบลไหนถ้าสมมุติว่ามีหมู่บ้านเยอะๆนะครับ ก็จะเหลือสมาชิกแค่12คน นะ สมมุติว่าหมู่บ้านไอ้ตำบลนั้นมีหมู่บ้านตั้ง22หมู่บ้าน24หมู่บ้านอย่างเงี้ย จากนี้ไปนะครับถ้ายกเป็นเทศบาลแล้วนี่สมาชิก นะครับตัวแทนพี่น้องชาวบ้านนี่จะลดลงเหลือแค่12ตามกฎหมายนะครับ เพื่อเป็นการลดงบประมาณค่าตอบแทนของ สมาชิกนะสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เลยเป็นปัญหาตอนนี้นะคือว่า หมู่บ้านไหนเนี่ยถ้ามีประชากรเล็กหรือเสียงส่วนใหญ่ไม่ดีนะบางที มันเป็นการเมืองท้องถิ่น เขาก็จะจัดตั้งทีมจัดตั้งกลุ่มนะครับ จัดตั้งกลุ่มเนี่ย เอาตรงๆก็คือว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย หลายๆที่สมาชิกสภา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจบทบาท ตัวเองเท่าไหร่ ว่าตัวเองเป็นสมาชิกของทั้งเขตนะ สมมติว่าเขตนั้นเขาแบ่งเขตแล้ว มีหมู่บ้านครึ่งหนึ่งเขตหนึ่งมันก็ไม่ครึ่งเสมอไปนะ เขาเอาประชากรด้วยในการแบ่งเขตเขาไม่ได้ดูว่ามีหมู่บ้าน10หมู่บ้าน ให้แก่หมู่บ้านต้น ดังนั้นเนี่ยอย่างนี้ลำบากนะครับหมู่บ้านน้อยๆที่ไม่มีเสียงเนี่ยเขาจะลำบาก นะครับ ฉะนั้นนะครับเนี่ยมันเป็นปัญหาตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่ามีบางคนติดต่อผมเข้ามาสอบถามว่า ตอนนี้เนี่ย หน่วยงานข้างบนหน่วยเหนือข้างบนก็คือกรมส่งเสริมมีหนังสือซักซ้อมสั่งการเข้ามาบอกว่า บางคนเข้าใจผิดนะถ้าอ่านหนังสือไม่ดีก็จะมองว่า ตอนนี้เขาบังคับ ให้อบต.ต้องยกเป็นเทศบาลทั้งหมดต่อไปจะไม่มีอบต.แล้ว เหมือนตอนที่เขาไม่ให้มีสภาตำบลเขาให้ยกเป็นอบต.เนี่ย ก็คือสภาตำบลไม่มีแล้วก็เป็นอบต.กับเทศบาลเท่านั้น ต่อจากนี้ต่อไปเนี่ย ก็จะไม่มี อบต.อีกแล้วจะเหลือแต่เทศบาลนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะตอนนี้เขาแค่โยนหินถามทางมา ว่าที่ไหนพร้อมก็ไปทำประชาคมนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ หนังสือจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มท 0804.6 นะครับทับวแหวน4 4เลขอะไรไม่แน่ใจเนี่ย4361ลงวันที่20เท่าไหร่ไม่รู้25ตุลา66นะครับ25ตุลา66นะครับว4360ลงวันที่25ตุลา66บอกว่า เรื่องนะครับแนวทางการจัดตั้งเปลี่ยนแปลงฐานะและเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีให้มีผลในวันครบวาระการดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ ก็เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับอ้างถึงหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0804.6 ทับวแหวน4916ลงวันที่15สิงหา65นะฮะ จะไปอย่างเร็วๆคร่าวๆนะฮะ <coughs> ผมก็จะอัดตอนนี้เอาเก็บไว้เพื่อไปลง YouTube นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนววิชาการ มันไม่ใช่แนวร้องเพลงนะครับก็อาจจะมีคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับตามที่กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดตั้งเปลี่ยนแปลงฐานะ และเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินการเพื่อเสนอขอจัดตั้งเปลี่ยนแปลงฐานะและเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้กำหนดให้องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจเจตนารมณ์ประชาชนในเขต ท้องถิ่นและให้สภาท้องถิ่นให้ความเห็นชอบนะครับ ก็คือที่ไหนครับพร้อมเนี่ยที่จะยกฐานะเป็นเทศบาลเนี่ย ก็ต้องไปหา พ่อแม่พี่น้องประชาชนไปถาม พร้อมไหมที่จะยก หมู่บ้านคุณจะไม่ได้มีสอบต.แล้วนะอะไรถ้าเห็นชอบแล้วก็เข้าสภาแล้วก็ส่งเรื่องไปจังหวัดเพื่อให้ความชอบผมเคยทำมาแล้วนะครับผมเลยทราบดี ผมเคยเป็นพ่องานเป็นคนจัดทำมาทุกอย่าง นะครับทราบดีตรงนี้นะฮะ ได้ส่งเรื่องให้กรมตรวจสอบกระทรวงมหาดไทยพิจารณาจนออกมาเป็น พระราช รู้สึกไม่แน่ใจว่าประกาศนะครับประกาศที่ ยกฐานะเป็นเทศบาลนะครับ เมื่อจัดให้มีการสำรวจเจตนารมณ์แล้วต้องส่งเรื่องให้กรมส่งเสริมตรวจภายใน1ปีนะ นับแต่วันสิ้นสุดจัดให้มีการสำรวจเจตนารมณ์ครั้งนั้นๆและในกรณีที่อบท.ประสงค์จะจัดตั้งเปลี่ยนแปลง Test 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 และในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในกรณีที่องค์กร เอาโทรศัพท์เข้าลืมเลยถึงไหนแล้ว ในกรณีที่อบทจะจัดตั้งนะครับเปลี่ยนแปลงฐานะ และ เขตโดยให้มีผลในวันครบวาระดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกให้ส่งเรื่องถึงกรมส่งเสริมภายใน180 วันก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่ง นะฮะ ก็อธิบายยากนะครับอธิบายยาก ข้อสรุปนะครับพี่น้องข้อสรุปนะครับ ผมดูแล้วหนังสือตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่า ให้ทุกที่นะครับ ต้องยกฐานะ โดยคำสั่ง เพราะว่ามันเป็นการบังคับไม่ได้นะครับนอกจากคุณจะตราเป็นพระราชบัญญัติออกมานะครับ ตราเป็นพระราชบัญญัติ ออกมาสั่งการเลยเหมือนตอนที่เป็น สภาตำบลแล้วจะ ยกเป็น อบต.หรือเทศบาลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะออกพระราชบัญญัติมาก็คือยุบ นะยุบสภาตำบล แล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งเป็นอบต.หรือเทศบาล ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะออกตัวไว้ก่อนว่า ในการที่ทางการนะข้างบนเนี่ย จะมาสั่งการโดยหนังสือเฉยๆเนี่ยบอกว่า ให้ทุกๆที่จัดทำประชาคมชาวบ้าน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะยกเป็นเทศบาลทั้งหมดไม่ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ นะครับยังไม่ได้ทางการทำการ ออกเป็นพระราชบัญญัติโดยเข้าสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มีมติ นะครับในการผ่านร่างผ่านพระราชบัญญัติแล้วเนี่ยเป็นการบังคับอย่างนั้นเนี่ย ชาวบ้านไม่ยอมที่ไหนไม่ยอมก็ต้องยกนะ เขาให้ยกโดยพระราชบัญญัตินะครับ ก็ดังนั้นนะท่านที่ถามมาว่า ถ้าสมมุติว่ามีหนังสือสั่งการมาอย่างเงี้ยเราไปถามชาวบ้านที่ไหนชาวบ้านเขาไม่ยินยอม ต้องยกไหม ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงครับว่า ก็ถ้าเขายังไม่ยินยอมแล้วมันไม่ใช่ระบบเป็นมันไม่ใช่หนังสือบังคับมันไม่มีสถานะเป็นกฎหมายอะหนังสือสั่งการ ดังนั้นที่ไหนเขายังไม่ยกเขายังไม่พร้อมชาวบ้านไม่เอาด้วย ก็ไม่ได้ครับ นะ ดังนั้นก็ต้องรอก๊อกสองว่า รอเป็นพระราชบัญญัติส่วนที่ไหนที่เขาพร้อมชาวบ้านเขายินดีด้วยนะครับผู้บริหารท้องถิ่นให้ ทางเจ้าหน้าที่ออกไปทำประชาคมชาวบ้านเขาก็จะเข้ามาประชาคมยกมือมีการไม่ใช่ว่า ไม่ใช่บอกว่าไปหมู่บ้านไหนนะครับคนมาประชุมแค่ไหนสมมุติว่ามีคนชาวบ้านนั้นนะมีประชากร ประมาณ100คนสมมุตินะ100คน มาประชุม20คน แล้วทั้ง20ยกมือเห็นชอบ นะ20ยกมือเห็นชอบ ลงลายมือชื่ออะไรต่างๆออกเป็นรายงานการประชุม ตามความเห็นผมก็ว่ายังไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เอาว่าคนเข้าประชุมประชาคมว่าเท่าไหร่แล้วมติเป็นเอกฉันท์ ก็จะเอาตรงนั้นไม่ใช่นะ เขาจะมีเกณฑ์อยู่นะครับว่าต้องกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร นะครับแล้วก็จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ลายมือชื่อก็ต้อง ตรวจละเอียดนะผมส่งไปจังหวัดเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ในจังหวัดเขาดูลายมือชื่อไม่ใช่ปลอมมา ถ้าเป็นการปั๊มลายนิ้วมือเนี่ยปั๊มแบบไหนยังไงอะไรเขาตรวจดูละเอียด เมื่อทำเอกสารเสร็จทุกอย่างเนี่ย ผมทำเล่ม30เล่ม นำไปส่งเองที่กรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับเขาตรวจละเอียด กว่าจะ ส่งไปกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ออกประกาศมานะครับมีการทำแนวเขตด้วยนะ ต้องจ้าง นะครับวิศวกรในการมาสำรวจแนวเขต ให้ชัดเจนถูกต้องแล้วก็ให้อบทข้างเคียงไม่ว่าจะไปติดอบตไหนเทศบาลใด ผู้บริหารท้องถิ่นที่นั่นต้องเป็นคนเซ็นด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับถามว่า สมมตินะตอนนี้ถ้ามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไหนเขาพร้อมเขาไปทำประชาคม ตำบล หมู่บ้านชาวบ้านเห็นชอบด้วย นะครับอบตนะ แล้วถ้าส่งไป ผ่านเรียบร้อยเขาประกาศออกมา ความเห็นส่วนตัวของผมคือถ้ายกฐานะเป็นเทศบาลแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง หมดวาระไปตามนั้น ก็คือจะมีการเลือกตั้งเทศบาล ในปีหน้าประมาณเมษามีนานะครับ 2568 ดังนั้นอบตไหนที่ทำทันนะครับยกฐานะทันเขามีประกาศออกมาคุณก็ต้อง ยุบอบตยกฐานะเป็นเทศบาลคุณก็คงจะต้องได้เลือกตั้ง ไปพร้อมๆกับเทศบาลอื่นเขา คงไม่ต้องรอไปจนถึง ตรงกับวันที่เลือกตั้งอบต โดยให้นายกอบตที่มี วาระอยู่ไปจนถึงหมดนั้นผมว่าไม่ใช่อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้คำตอบจากการค้นหา แต่ความเห็นส่วนตัวผมก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่า ไม่ใช่ว่าพอยกฐานะแล้วให้คุณครองตำแหน่ง ในฐานะ นายกอบตโดย ขึ้นเป็นนายกเทศบาลโดย อัตโนมัติเนี่ยผมว่าไม่ได้เพราะคุณมาในฐานะ กฎหมายจัดตั้งของอบต แล้วก็เป็นการเลือกตั้งในการเลือกตั้งอบตไม่ใช่การเลือกตั้งเทศบาลอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะฮะ ก็คงจะประมาณนี้นะที่จะ memory เอาความรู้เอาความคิดของตัวเองเก็บไว้เพราะว่าโทรศัพท์เมม128กิกะไบต์ เต็มหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปอัดไว้ที่ไหน นะครับก็เลยมาขออัดไว้ที่นี่เอาไว้เสร็จแล้วก็จะไปโหลดลงคอมพิวเตอร์แล้วก็จะโยนขึ้น YouTube ใครอยากฟังก็ตามไปฟังนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับสำหรับการไลฟ์สดของผมนะ บ้าๆบอๆบ้องๆมีสาระด้วยไม่มีสาระด้วยนะครับใครรักใครชอบก็ติดตาม ของขวัญ ของรางวัล ไม่ได้วอนนะครับแล้วแต่ นะครับเป็นกำลังใจเป็นอะไรยังไงก็ว่าไปนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะส่วนเรื่องวิชาสะกดจิตนะครับก็ค่อยว่ากันนะอันนั้นเป็นอีกในแขนงศาสตร์หนึ่งนะครับของผม ปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนเด้อ จบข่าว